สะท้อนกระสุนสะท้อนกระสุนมาดิมาดิ มาดิปาดาบใส่ <laughs> วันนี้จนถึงวันที่ 21 มกราคมที่จะถึงเนี้ย 18 19 20 อีก 3 วันนะครับ เกม Star Wars Battlefront 2 แจกฟรีใน Epic Store นะครับ ใครที่ไม่รู้จัก Epic เข้า Google เลยแล้วเขียน Epic Launcher เข้าไปสมัคร ID แล้วก็โหลดเกม เกมนี้ผมแนะนำให้โหลดเพราะว่ามันสนุกมาก ๆ แล้วมันเป็นเกมฟรี ขายจริง ๆ แบบราคาหลายพันบาทนะครับ เข้าไปรับฟรี แล้วก็เป็นฟรีแบบตลอดชีพ ฟรีแบบถาวรนะครับ รีบเข้าไปรับเลย ผมไม่ได้รับเงินสปอนเซอร์จากค่าย EA หรือค่าย Star Wars อะไรทั้งนั้น คือเกมนี้มันสนุกจริง ๆ เป็นเกมเกรด A ที่สนุกมาก มันเล่นออนไลน์แบบเกม Battlefield เลยนะครับ อารมณ์แบบลงไปในสนามรบ แต่เป็นในธีมของ Star Wars คุณลองคิดดู ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเล่นกัน เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะมาเล่น Star Wars Battlefront 2 นะครับ ผมเคย live stream ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ก่อนที่จะเข้าไปในเกมนะครับ ผมมีหูฟังตัวใหม่มาอวด <laughs> ซื้อมาอีกแล้ว HS60 Haptic นะครับ ของ Corsair ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเสียงมันดีแล้วก็ทีเด็ดของเจ้ากล่องนี้เลยก็คือ หูฟังมันสั่นได้ หูฟังมันสั่นตามเสียงเบสคุณนึกลองดูนะเว้ย ที่ผมเอามาเล่นกับ Star Wars Battle 2 เพราะว่าในเกมอะเสียงเบสมันหนักมากๆนะครับไหนจะเสียงยานเสียงระเบิดเสียงโอ้เสียงดาบ lightsaber หูฟังเนี้ยใช้ได้ดีมากๆ มันสั่นยังไงคุณอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน
มาเรามาดูหูฟังสั่นได้นะครับ คือผมคิดวิธีที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจไม่ออกแล้ว เอาเป็นว่ามันสั่นได้ แล้วผมก็คิดวิธีนี้ออกก็คือให้มันวางกับโต๊ะ แล้วก็มาฟังเสียงสั่นของโต๊ะกันนะ ผมจะเปิดเพลงที่เบสหนักๆ ฟังนะ เห็นไหม เห็นไหม คือแม่งสั่นแรงมาก สั่นแบบมือผมรู้สึกได้อะมันจะสั่นเฉพาะที่มีเบสหนักๆนะครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมมันสั่นประมาณนี้ สั่นจนแบบได้ยินเสียงกระทบกับโต๊ะอ่ะสั่นเป็นคลื่นๆเลยนะครับ แล้วคือพอผมลองเอามาใส่หูอ่ะมันสั่นหนักจริงๆ ซึ่งผมก็จะใช้หูฟังตัวนี้เล่นเกม ไมค์เนี่ยผมใช้ไมค์ตัวใหญ่อยู่แล้ว ไมค์ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เพราะงั้นผมจะ ถอดออก เพราะว่ามันเกะกะ ผมจะใช้แค่หูฟังอย่างเดียว ไปเล่น Star Wars กัน เย็ดเค แค่หยิบดาบ lightsaber ออกมาหูฟังผมก็สั่นแล้ว จริงๆมันปรับได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้สั่นอ่ะ มันจะมีให้หมุนตรงนี้อยู่เห็นไหม เนี่ยหมุนได้ถ้าเกิดปิดก็ปิด ถ้าเกิดเปิดก็เปิดนะครับ อ่ะมาหยุดเรื่องหูฟังเรามาเล่นกันดีกว่า เกมนี้เนี่ยมันเล่นได้ทั้ง เล่นโหมดเนื้อเรื่องคนเดียวก็ได้นะครับ หรือจะเล่นแค่เฉพาะกับเพื่อน 4 คนแบบยิงกระบอทก็ได้ หรือจะไปเล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมจะไม่พาไปเล่น single player แล้วกัน มันเป็นเนื้อเรื่องอะช่วงแรกๆมันจะน่าเบื่อ แต่ผมจะพาไปดูรูปแบบเกมแล้วกัน โดยการเล่นกับบอทให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ซึ่งการเล่น Co-op Mission นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะครับ ผมก็จะ คือมันก็เลือกได้อะจะเล่นอะไร อันนี้คือเราเล่นกับบอทก่อนนะ เพื่อเข้าไปดูว่าตัวเกมมันเป็นยังไง แล้วเราก็จะได้ test หูฟังด้วย ตอนนี้เรามาที่ดาวทาโกดานะนะครับมันคือดาวอะไรวะเหมือนดาวโลกเลย ซึ่งในการเล่นนะครับ ใครที่เคยเล่น Battlefield มาจะเข้าใจเป็นอย่างดี มันจะมีคลาสให้เลือก คุณจะเล่น Assault เล่น Heavy เล่น Officer หรือ Specialist ก็ได้ ถ้าเปรียบ Specialist ก็คือเหมือนปืนมือปืน Sniper Officer ก็เป็นแนว Support ครับ เป็นแบบว่าสามารถ heal เพื่อนแล้วก็ตั้งโดมป้องกันได้ Heavy เป็นปืนกลหนักนะครับ เน้นแบบสาดกระสุนเยอะๆ หรือว่า Assault ก็คือสายบู๊นะครับ ทหารราบนั่นเองนะ ซึ่งพอเราเล่นไปเรื่อยมันจะปลดล็อกปืนนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมาจนปลดล็อกปืน A280 แล้ว เป็นปืนแบบยิงทีละ 3 นัด ซึ่งแรงมากๆ เราสามารถเลือกเกิดกับเพื่อนได้นะครับ เราจะเกิดกับเพื่อนตรงไหนก็ได้นะอย่างสมมติว่าเกิดตรงนี้ เราก็จะต้องดันไปยึดจุด อันนี้เป็นภารกิจยึดจุดนะครับท่านผู้ชม เป็นภารกิจยึดจุด ศัตรูอยู่ข้างหน้า มันมากการยิงแต่ละที แล้วกระสุนเกมนี้ไม่มีหมดนะครับ จะเป็นแนวแบบว่าพอปืนร้อนก็จะต้องพักปืนแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนั้น ต้อง reload กระสุนอยู่นะครับผม นี่ class Assault ผมคือเล่นสนุกมาก อู้ยโดนยิงตายว่ะ ซึ่งพอเราฆ่าได้ใช่ป่ะ มันจะมีแต้ม แต้มเนี่ยสามารถเอาไปเลือกตัวละครที่เล่นได้ในเฉพาะในเกมนี้นะ อย่างสมมติว่าถ้าคุณอยากเล่นเป็นเจไดอยากเล่นตัวที่แบบเป็นตัวฮีโร่ที่ถือดาบอย่างเงี้ย อย่างอันนี้คือไคโลเลนใช่ไหมคุณจะต้องมีแต้ม 4,000 ก่อนถึงจะปลดล็อกตัวละครพวกนี้มาเล่นได้นะครับ แต่ว่าพอเราเลือกมาใช้เราก็จะต้องระวังถ้าเกิดว่าเอามาใช้แล้วตายเร็วอย่างเงี้ยก็เสียดายแต้มใช่ปะล่ะ แต่ว่าแต้มผมยังไม่ถึงครับ ผมก็จะเล่นAssault ธรรมดาก่อนเพื่อเก็บแต้มไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราต้องดันไปข้างหน้า ก็มาดิครับ อุ้ย ตัว Assault นี่ดีอย่างหนึ่งนะ มี skill ตัว E ด้วย พอกดตัว E ปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นลูกซองครับ ซึ่ง อ้าวยิงไม่โดน นัดเดียวหายครับ นัดเดียวหาย อุ้ย ปืนลูกซองมันแรงมาก ก็มาดิครับผม พอ อุ้ยเอาล่ะ ตอนนี้เรามีแต้มถึง 6,000 แต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไคโลเรนไปสู้กับเร มาครับผม มาแล้ว ไคโลเรนกูมาแล้ว เฮ้ย ตรงนั้นมีฮีโร่ ดูครับ เฮ้ย เชี่ยระเบิด เฮ้ย หลบระเบิดก่อน สามารถปัดกระสุนได้ ปัดกระสุนได้ <laughs> โดดสูงด้วย ตายหนึ่งดีครับ ตัวเราอึดนะครับ พอเป็นฮีโร่แล้วอึด ยิงมาดิ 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 ปัดกระสุนออกหมดครับ ปัดกระสุนออกหมดครับ ยิงไม่ได้ครับ ฆ่าตัวนี้ก่อน โดดหนีก่อน <laughs> มาแล้วไคโลเลน อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนอะไรวะ นี่เรามีพลัง Force ด้วย ดู ดึงมาได้นะครับ ดึงละมาแล้วยังไม่ตายหรอ ยังไม่ตายหรอ หนีกัน อ้อมหลังดีกว่า ฮันแน่ฮันแน่ มีโล่ มีโล่แล้วยังไง มี barrier แล้วยังไง ไม่มีใครยิงเราเข้าได้ อ้าว หลอยหลังดิครับ หลอยหลังดิครับผม ยา อุ้ย ถอยก่อน ลาก่อยเพื่อน เกมมันประมาณนี้นะถ้าพูดถึงในโหมด multiplayer นะเดี๋ยวรอบนี้เราจะพาไปเล่นกับคนจริงๆเลยนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตัวที่ผมมีเนี่ยผมเล่นอะไรผมเล่นสาย Assault เป็นหลักนะครับจนกว่าตัว Assault จะตันนะจนกว่าจะปลดล็อกทุกปืนผมถึงจะไปเล่นอาชีพอื่นนะยิ่งอยากได้ปืนไหนคุณก็ต้องเล่นแบบอาชีพนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็จะเล่น Assault ให้ปลดล็อกทุกปืนก่อนส่วนการ์ดเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีให้ปลดล็อกหลายอย่างเลยนะครับอย่างการ์ดที่ผมใส่เนี่ยก็บอกว่า จะได้เลือดคืนเวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับก็ได้ 30% อะไรประมาณนี้อย่างอันนี้บอกว่าจะได้จะอึดขึ้นโดน damage น้อยลงนะครับเวลายิงก็จะอึดขึ้นเวลาบวกกับคนอื่นเราก็จะได้เปรียบหน่อยแล้วก็อย่างอันนี้นะครับก็บอกว่าเลือดเนี่ยจะ regenerate เร็วขึ้นก็คือเหมือนเลือดเนี่ยจะฟื้นฟูเร็วขึ้น 30% นะครับซึ่งเราสามารถปลดล็อกการ์ดพวกนี้ได้นะอย่างสมมติว่าผมจะปลดล็อกการ์ดอันนี้การ์ดนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยเรากดปลดล็อกได้นะครับใช้1แต้ม แล้วเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เห็นไหม มากสุดคือสีม่วงแต่การที่คุณจะอัปเกรดสีม่วงได้เนี่ยเลเวลคุณต้องถึงซึ่งเลเวลผมยังไม่ถึง35นะครับก็ได้อยู่แค่สีฟ้าประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ skill ปืนมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับตัวนี้ก็จะมี skill ปาระเบิดนะครับลูกซองแล้วก็ปืน standard นั่นเองอ่ะส่วนพวก cosmetic นะครับพวกชุดพวกอะไรทั้งหลายก็สามารถเข้ามาแต่งได้นะอย่างตัว Assault ที่ผมเล่นใช่ไหมถ้าเป็น Assault อย่างเดียวก็จะมี เนี่ยครับหลายตัวละครหลายฝั่งเลยอย่างถ้าสมมติว่าเราเล่นในด่านที่เราเป็น first order อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ first order ก็จะเป็น stormtrooper ตรงนี้หรือว่าจะเป็นแบบ snow stormtrooper ก็ได้ผมใส่ stormtrooper ธรรมดาดีกว่า เท่นะคลาสสิกดีประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นจริงกันเลยดีกว่า เราจะเล่นกด quick match เล่นไปเลยไม่ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราได้โหมดอะไรนะผมก็ไม่รู้ว่าได้โหมดอะไรจริงๆเกมนี้มันออกมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วก็แบบ 2-3 ปีแล้วแหละท่านผู้ชมนานมากแล้วแต่ว่าที่ผมหยิบมาแนะนำเพราะว่าตอนนี้มันแจกฟรีผมอยากให้พวกคุณเนี่ยเข้าไปหยิบจริงๆนะครับคือเกมฟรีๆดีๆที่เป็น multiplayer แบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะเว้ยและยิ่งเป็นเกม Star Wars แล้วด้วยเนี่ย เฟี้ยวผมบอกเลย มาเล่น Assault เริ่ม
I don't know how the rebels managed to hoard this battle station,
นี่มันโหมดอะไรวะเนี่ย Supremacy Supremacy คืออะไรวะ
but I do know that it falls on us to eject them back into space.
อ๋อยึดจุดนั่นแหละ อ๋อบุก เราสามารถปรับโหมดให้เป็น FPS ได้นะแต่เฉพาะตัวละครที่เป็นตัวธรรมดานะถ้าเป็นตัวพิเศษที่ใช้แต้มหยิบมาเนี่ยไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราน่าจะต้องบุกจุด ไหนก่อนดีวะ เพื่อนวิ่งไปไหนเราก็ไปนั่นอ่ะจุดดี ยึดจุดดีก่อน ต้องลงไปข้างล่างเหรอได้เลยพี่น้อง
Secure all marked positions and hold them until the rebels have been driven off.
ได้เลย ตอนนี้ยังไม่มีใครโดนยิงตาย ครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมาแล้วใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิงเพื่อนตกใจหมดเลย ยึดจุดเหมือน Battlefield นะท่านผู้ชม Let's go แล้วดูผู้เล่นทั้งหมดนะครับห้องหนึ่ง40 คนฝั่งละ20 คนครับแล้วเกมเห็นภาพสวยๆอย่างนี้ไม่กินสเปคนะสเปคต่ำๆก็เล่นได้นะครับเพื่อนผมคอมแบบบางคนคอมไม่ดีเล่นเกมนี้สบายๆเลย ข้างหน้ามีเรื่อง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ปาระเบิดไปปาระเบิดไป เดี๋ยวเราอ้อมดีกว่าอุ้ย โดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรวะเนี่ย เอ้ยผมปลดล็อกตัวนี้มาเล่นดีกว่าตัวนี้นะครับ นี่มีจรวดนะครับตัวนี้มี RPG ด้วยพุ่งไปด้านหน้าได้ แต่ว่าต้องใช้ 1,000 แต้มนะครับ
Losing control of the sector to the
ฆ่าตัว2 ตัวก็ได้แล้วมั้งยึดจุดกับฆ่าตัว2ตัวก็ได้แล้ว วู้ เฮ้ยอาชิบหายเกือบบั๊ก เฮ้ยข้างหน้ามันจะมีโจทย์เราถือ RPG รอเลยดีกว่าด้านซ้ายด้านซ้ายเพียบด้านซ้ายเพียบอยู่ไหนวะ เอา RPG ไปกินโหไม่มีใครตายเลย บินมา
Losing back to the rebels.
เชี่ยหมวก Stormtrooper ตกเต็มเลยโอ้โหด้านหลัง ตายหนึ่ง ตายสองนี่ครับ เปิดประตูให้หน่อย เราต้องไปยึดจุดอื่น โอ้ยโดนอะไรวะ โอเคเดี๋ยวผมจะอ้อมมาอีกทางหนึ่งอุ๊ยด้านหน้า อุ๊ยเพียบเลย เชี่ย มาดิมึงเข้ามาดิ มึงเข้ามาดิกูถือลูกซองรออุ้ยเอ้ามีคนโดนระเบิดผมตายเว้ย คนโดนระเบิดผมตายเว้ยผมถือลูกซองไล่ชาร์จแล้วนะ อุ้ยโอ้โห ไม่ตายวะ มาแล้วเปิดลูกซองยัดเปิดลูกซองยัดเปิดลูกซองยัดครับผม อ้อมอ้อมอ้อมต้องอ้อมเปิดลูกซองยัดหนึ่งลูกซองยัดสองลูกซองยัดสาม หุ้ยเจ็บหุ้ยวิ่งหลบก่อน โอ้โหตัวนี้ไม่ทันว่ะเฮ้ยผมว่าผมได้เป็นดาร์ธเวเดอร์แล้วมาดิครับผม มาแล้วเว้ย ดาร์ธเวเดอร์มึงเจอกู ดึงพลัง Force มาดิมาดิโยดาก็มาดิครับโยดา ก็มาดิครับโยดาขวดกับโยดาโยดาตายสวย วู้ฮู้วู้ฮู้ปัดกระสุนปัดกระสุนปัดกระสุน ปัดกระสุนแล้วเดินถอยโอ้โหเกือบตายครับ เราจัดการโยดาไปได้เมื่อกี้ ถ้าได้เข้าไปข้างในนี่เอาเรื่องอยู่หลบก่อนหลบมุมก่อน สะท้อนกระสุนสะท้อนกระสุนมาดิมาดิ มาดิปาดาบใส่ <laughs> โคตรมันดาร์ธเวเดอร์กูโคตรมัน ดึงพลัง Force อุ้ยไม่โดนว่ะ ต้องสะท้อนสะท้อนกลับไปสะท้อนกลับไป สะท้อนกลับไปเจ็บไหมล่ะมึงเจ็บไหมล่ะมึง เจ็บไหมล่ะมึง อุ้ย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 ตัวอะไรมาวะ ต้องเอาไปอีกทางแต่ตัวผมก็จะตายเหมือนกัน ปาดาบใส่ปาดาบใส่ อุ้ยอุ้ยตายแล้วครับผมดาร์ธเวเดอร์ผมยืนได้เท่านี้แหละ เฮ้ยดาบหมดเยอะ ดาบหมดเยอะเหรอ ล่วงหมดแล้วกูไม่ทันได้ยิงเลย เฮ้ยเฮ้ยสองตัว อันแน่อยู่ในกระจกอยู่ในกระจกใครเขาปาระเบิดไปดิไอ้บ้า ตายดิครับควักลูกซองรอแล้ว ควักลูกซองรอแล้วถอยก่อน มาดิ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  ควักลูกซองรออุ้ยเยอะเยอะเกินเยอะเกินปาระเบิดดัก วู้ฮู้ วู้ฮู้ หลบทันไหมโอ้โหไม่ทันตายพอดีวะ โอ้โหเพียบ มาดิครับ เรียบร้อยยิงหลัง หายอีกหนึ่งปืนลูกซองโกงครับโกงจริงผมบอกเลยโคตรโกงอุ้ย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 อะไรตามกูวะ โดดลงมายิงครับผมหลบกระสุนหลบกระสุน โอ้โหไม่ได้โดนลุมสองตัวเอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่คือพลังพายุไต้ฝุ่นอะไรหรือเปล่า ชิบหายแล้ว วิ่งออกไปข้างนอก สวย อยู่ไหนวะ ฮันแน่เสือกเลยเสือกเลย มาแล้วลูกซองลูกซอง อยู่ไหนอีกมึงอยู่ไหนอีก ลูกซองลัดช็อต ลูกซองอีกหนึ่ง เอาไปอีกหนึ่ง ผมบอกเลยว่าลูกซองโกงจริงครับ <laughs> ก็มาดิครับผม โอ้ยระเบิดแล้ววะปาดักก่อนปาระเบิดดักก่อน เรียบร้อยกระเด็น อุ้ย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  อุ้ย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 
The rebels are trying to secure
GG โคตรมันเนี่ย Star Wars ใครที่กำลังหาเกมฟรีเล่นนะครับ รีบเข้าไปรับก่อนวันที่ 21 นี้ใน Epic Store หรือ Epic Launcher นะครับ แจกโดย Epic Games นั่นเองนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ เหมือนดาวน์โหลด Steam นั่นแหละนะครับ แต่ว่าต้องดาวน์โหลด Origin ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมของ EA ยังไงก็ลองดูแล้วกันเกมฟรีแบบนี้นานๆมาทีไม่ควรพลาดนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม